สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับรักเภสัชรักวันนี้เราจะมาทำ Vlog week เจ็ดวันออกกำลังกายเป็นเพื่อนคนไข้นะมันก็เกิดจากมีคนไข้ในแบรนด์รักคนหนึ่งนะคะ เขาหายจากสิวผิวแห้งแล้วล่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง overweight ประมาณหนึ่งเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าไหนๆเขาก็ผิวดีขึ้นแบบฮิวใจมาเยอะขนาดนั้นแล้วเราก็อยากจะให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็มันก็จะนำไปสู่ผิวดีอีกระดับได้อีก มันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของแบรนด์รักเนาะ rukskin แล้วก็อยากจะให้เขามีผิวที่ดี แล้วการมีสุขภาพที่ดีอะยังไงมันก็ทำให้ผิวเขาดีขึ้นได้อีก และสิ่งที่มันจะได้มากกว่านั้นคือ เขาก็จะสุขภาพดีขึ้นมาก ๆ เลย วันนี้เราจะมาออกกำลังกายเป็นเพื่อนคนไข้กันนะคะ อันที่หนึ่งออกกำลังกายกันค่ะ
ถ้าตอนเช้าจะไปออกกำลังก็จะทาแค่เฉพาะที่มันมีโอกาสจะแดงๆเยอะ เพราะว่าพอออกกำลังเสร็จมันก็ต้องกลับมาล้างหน้าทาใหม่ แล้วก็เซรั่มแดง ทาทั่วหน้าไปเลย นี่ก็ดูดู แล้วก็อันนี้กันแดด นี่คือจะทาชิวๆได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาล้างใหม่ อ่ะมา เยอะหน่อย
เดียว
เก็บไว้อันเดียว
ครับ เออ หนึ่ง สอง ดู เจ็ดห้าสาม เป็นการลงตัว สี่ อ่ะนั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้ายี่สิบโอเค หนึ่ง
งอข้อมือด้วย
เออเก้าสี่กึ๊บ แล้วก็
สาม
สิบนั่นแหละ เออ ไม่เอาไปกลมๆมาด้วย สอง
เฮ้ย
Let's go ไปไปเออ และ สาม กึ๊บ สี่ห้านั่นแหละอย่าหายใจเออ สูดลมเข้าไปปุ๊บลมเป่าปากออก วันหมด อืม
เหมือนเดิมทาแต่เฉพาะที่มันเป็นแดงแล้วก็มีปัญหาก็คือนวดลงไป เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมาล้างออกอยู่ดี
Full body
Full body วันนี้ full body
ใช่ ใช่ครับผม ถ้าไหวก็ปล่อยมือ อ่าหนึ่งหาจังหวะก่อนสองแล้วค่อยปล่อยมือ สาม
เนี่ย
เออสี่ ห้าหกเออเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ
โอ้ย
โอเค ครับ หนึ่ง ปึ๊บ หนึ่ง นั่นแหละ สอง
โอ้ยเจ็บ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเล่นเวทไม่กลัวกล้ามโตแล้วครับ สี่
กลัวเพราะว่าตอนสมัยเรียนปีหกอ่ะแล้วเพื่อนมันชวนออกกำลังแล้วออกออกเองออกไม่เป็น
อืม
แล้วกล้ามขึ้นกลัวมากแบบหลังจากนั้นนะคือเวลาออกกำลังก็จะบอกแบบทุกคนว่าแบบไม่เอากล้ามนะจนมาเจอครูนี่แหละแล้วครูก็บอกว่าต้องทำหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวมันจะดีเดี๋ยวมันจะลีนเองอย่างนี้เออแล้วลีนจริง
มันเป็นหลักการของมนุษย์อยู่แล้วเนาะที่จะมีกล้ามเนื้อมากกว่าไขมันนะแต่ผู้หญิงมันจะต้องการกล้ามเนื้อห้ากิโลกรัมมันจะต้องการไขมันแทรกเนื้อ หนึ่งกิโลกรัมแค่นั้นเอง
ตอนแรกเลยอะคือบอกว่าเอาแค่ออกกำลังหนีป่วยก่อนหนีตายก่อนจนพอมันเริ่มดีแล้วก็เลยส่งเล็บเจนนี่แบ็คพิงค์ให้
อ่า ตอนนี้ตอนนี้เป็นไงใกล้แล้ว
ได้เอ้ยได้เรื่องได้ราวได้เรื่องได้ราว
ได้แล้วนะได้แล้วได้แล้วเรื่องแล้วย่อมืออยู่ด้านหน้า ดันก้นลงนั่งลงให้สุดพับพับขึ้นมาแขนพร้อมคือ หนึ่ง สองอ่าย่อลง ดันก้นพับแขนพร้อมพับแขนนะ งั้นไม่ขึ้นเยี่ยมหนึ่งลงพร้อมวาง ขึ้นพร้อมยก
หายใจเข้าตอนไหนนะออกออก
สอง เป่าปากหายใจตอนยืนขึ้นอ่า
ตอนยืน
สามเรื่อยๆ สี่
เยอะ
อ่าอย่าให้มันก้นมันโดนนะอ่าสี่ห้าเออมือจับเตะขาขาคู่ ครับขึ้น อ่าหนึ่งไม่วางสุด
ระวังสุดด้วย
สองวาง วางเก่งเออสามมันต้องเก่งขึ้นทำไว้ อ่าลงตัวขึ้นมานิดนึงอ่านั่นแหละนะครับเตะครับเตะเตะ ห้าเออ เจ็ด advance ไปอีกแปด เก้าได้ทั้งท้องบนและท้องล่าง เอ็ด หนึ่ง ครับสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามสิบสี่วันโม ครับโอเค
อย่าว่าอย่าว่าแต่พูดเลยขายยังไม่ค่อยเลยแล้วเนี่ย
มีความพยายามสูงด้วย อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามทำได้สี่ เออห้า หกตรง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 เจ็ดสี่นะท้อง แปดสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ยี่สิบสวย กลางออกออกให้กลาง อึ๊บ
การเหรอ
หนึ่งไม่โน่โน่จังหวะลงกลางออกออกถูกต้องแล้ว เออสอง มือไม่วัดมือไม่จับสาม เออ ไปขวาเลย
ไปขวา
ใช่
ไปทางนี้
ใช่ใช่ ใส่หลัง สอง เป็น เมนูเริ่ม One ขึ้นลงสอง walking walking step sumo squat ขึ้นไปนี่ไม่ได้แบบปลายเท้าอย่างนี้นะไปเปิดปลายเท้าอย่างนี้ บวกกับท่า เอาชิง ปึ๊บ จับอย่างนี้นะ แล้วตื่น หนึ่ง นั่นแหละ สอง เบาโอเคหนึ่ง สอง
เป็นอะไรเขา ไม่ต้องขอเป็นลูกเขาอะ
สี่ ครับ โอเค
อ๋อกางมือขึ้นไปค่ะ แล้วเหยียดมือขวามาข้างหน้าค่ะ ขาซ้ายลอย อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆไป อะไรอย่างเงี้ยอ่ะงอขาเข้าขาอกมางอมาใช่ สำหรับวันนี้นะคะ
เนี่ย นั่งลงสอดขาไปด้านหน้าปั๊บดึงเข้าหาหน้าอกใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
ไป หนึ่ง เร็วกว่านี้นิดนึง สอง หนักไปไหม
หนัก
อ่ะอยากให้ สอง สาม สี่ นั่นแหละห้า
บีบ
ครับ หก สวย สิบสองดูกล้ามเนื้อหลังครับผมสิบสามตรงนี้ เห็นไหมสิบสี่ ปึ๊บสิบห้าเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อ มากๆแต่ไม่ใช่คนอ้วนนะครับ
ลงไม่ต้องสุด
หนึ่ง
ลงไม่ต้องสุดเอาใหม่
สองปึ๊บ สามปึ๊บ สี่นั่งลงนั่นแหละ ยืดขึ้นบกหลัง
อุ้ย ยืดอกบล็อกหลัง
อัพ ดึงเข้าหาหน้าอกบน หนึ่งนั่นแหละค่อยๆปล่อย
อุ้ยคู่เบาอ่ะ
สอง สามอันนี้คือยี่สิบโลนะครับผมสี่ดันศอกไปด้านหน้านิดนึง
ครูไม่ได้ใส่น้ำหนักไหมหรอ
ห้า อันนี้ขิงหรือเปล่าครับผม
ไม่ขิงขิงเขิงอะไรหรอก
เซียนทวิต หนึ่ง สอง สาม ห้า หก
ครูนั่งกับยืนมันต่างกันยังไงอะ
เจ็ดยืนท่านี้เล่นไม่ได้
หรอ
แปดใช่ครับผม เก้า สิบวางลงแล้วแทงหนึ่งกระตุกนิดเดียวแล้วแทง
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
สองนั่นแหละ เอ๊บ สามกระตุกนิดเดียวนั่นแหละ หนึ่งมันยกไหล่กันไปไหล่ต่ำๆเออ หนึ่ง
เนี่ยนะ
สอง
หนึ่งสองสามโอ้
เอ๊บ
โอ้
ก็ต้องไปทะเลหมอกที่เชียงรายไง ถูกต้องไหมไปดมกลิ่นมันก่อน
ไม่แต่ว่าคนที่เขาเป็น perfumer อ่ะ
ตายละ แต่วันนี้เอาไม่ หายใจเข้าผลักแขนขึ้นไปค่ะยืดแขนยืดหลังยืดหัวไหล่ หายใจออกปล่อยค่ะสูบลมหายใจเข้าผลักขึ้นไปค่ะดันแขนไปหลังสุด ก้มลงไปก้มลงไป นับสิบ ตึงมาก ก้มนะคะข้างหลังไม่ก้มเลย ยกซ้ายยกขวา
ปีหนึ่งปีหนึ่งถ่ายอยู่ครั้งเดียวพี่แจงมันเหนื่อยมากไม่ไหว อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ vlog ออกกำลังกายเป็นเพื่อคนไข้มาถึงวันที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้เรามีออกกำลังตอนเช้านะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นวันด้วยการหน้าก่อนนะคะ เราก็จะมาทา skincare ก่อนไปออกกำลังนะคะ ก็จะมาเริ่มต้นกันด้วยเจลแต้มสิวนะคะ อืม ทาไปเลยทั่วหน้านี่ไปเยอะๆหน่อย เวลาที่ไปออกกำลังอ่ะ เราจะไม่ได้ทา skincare แบบ เยอะมากอะไรขนาดนั้นนะทาเพื่อที่บำรุงผิวบางส่วนแล้วก็ป้องกันผิวในช่วงที่เราขับรถออกไปออกกำลังนะ ซึ่งเวลาที่เราจะทา skincare ให้มันเห็นผลน่ะ อย่างน้อยนะนิดนึงแล้วก็ต้องแบบ แบ่งเวลาในการทาครีมนิดนึง จะเป็นตัวที่สองเป็นตัวเซรั่มแดงก็จะทาให้เหมือนเดิมทาแล้วก็ด้านเข้าด้านข้างนะคะตอนเช้าๆเนี่ยเราจะทาแค่ตัวเจลแต้มสิวเซรั่มแดงแล้วก็ตัว กันแดดชมพูนะหนึ่งเทคนิคในการออกกำลังยังไงไม่ให้เป็นสิวนั้นก็คือผูกผมติดกงติดกิ๊บไปเพื่อไม่ให้ผมมาโดนหน้าแล้วปอยงงงแงงๆแบบอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเพื่อให้ยังดูเป็นผู้เป็นคนอยู่บ้างก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราเป็นคนที่ไม่แต่งหน้า เวลา ออกกำลังนะคะมันจะทำให้ผิวของเราอะ เกิดการอุดตันได้ง่ายเวลาที่มันเจอเหงื่อแบบเหงื่อออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยจะไม่ได้แต่งหน้าเลยก็คือไม่ลงคอนซีลเลอร์ไม่ลงรองพื้นไม่ลงแป้งอะไรเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงมากจนเกินไปแต่จริงๆถ้าเป็นโซนคิ้วโซนตาแล้วก็โซนปากอะสามารถแต่งได้นะคะไม่ได้มีความเสี่ยงในการอุดตันขนาดนั้นแล้วก็มันทำให้หน้าของเราสดชื่นขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าจะแต่งตรงเนี้ยแต่งได้เลยหน้ามันดูสดชื่นขึ้นจริงๆส่วนปัดแก้มรักแนะนำว่าที่เป็นแบบสีน้ำนะไม่ใช่สี oil อ่ะก็จะดีมากกว่าแล้วก็จะทาแค่ลิปมันแล้วก็ทาปากนะคะก็ถัดมาเป็นตัวลิปมันอันนี้ยังไม่มีrukskin ยังไม่ได้ทำออกมาขายนะคะอันนี้เอาไว้ทำใช้เอง ลิปมันแบบ plumping ปากให้มันมีความแบบเด้งมากๆเกิดเหตุระทึกขวัญตอนที่เราออกจากบ้านแล้วเปิดประตูมาเห็นจิ้งจกค่ะเห็นจิ้งจกในรถตั้งแต่ขับรถมาไม่เคยมีจิ้งจกในรถเลยน่ากลัวมากก็เลยแบบคือยังไงอะคือยังไงจะอยู่ยังไง ครูกลัวจิ้งจกปะ จิ้งจกอยู่ในรถอะ
โอ้โหคงไม่เห็นมันหรอกพี่รักว่า
อะไรนะ
คงไม่เห็นมันหรอก
หรือไงอะหรือคุณเปิดประตูทิ้งไว้ไหม เปิดประตูรถทิ้งไว้เพราะหวังว่าจิ้งจกจะออกมา วุ่นวายไปหมดพี่สาวงงมาก เปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อนเผื่อมันร้อนจะได้ออกมา จิ้งจกเข้ารถ
ฮะ
มีสติแล้ว
กลัวเหรอ
กลัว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 มากจิ้งจกแถวนี้ตัวใหญ่มาก
เพราะอะไร cardio ครับผมวันนี้สาม
โอเคมัน มัน
สี่
ไม่ไม่น่ารักหรอกแต่ว่ามันยังมันยังเป็นแมวอะแต่จิ้งจกอะ
ห้า หก
นี่
cardio เออหนึ่ง สองยี่สิบสามสี่ห้าสิบเก้ายี่สิบโอเค
ท่าอะไรนะ
ไป จิ้งจกจ๋าพี่มาแล้วมืออยู่ด้านหน้า
อ๋อมืออยู่นะ
เออบินเปิดออกอ่าหนึ่ง สองดันสองไปด้านหน้านิดนึงเออ สาม สี่อย่าวางให้มันเต็ม
อ่า
ใช้อุ้งมือ ใช้ตรงนี้เป็นหัวค้ำให้แรงมันกดลงที่ข้อมือเราพอดีแล้วหน้าอกให้มันอยู่ตรงกลาง
อ่า อืม
อ่ามันจะใช้แกนกลางลำตัวได้มากขึ้น มันจะทำให้เราเบาแขนมากขึ้น สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านั่นแหละสิบหก สิบเจ็ด
เนี่ยเหรอ
สองนั่นแหละ
ยังไงวะ
ขาแคบนิดนึงนี่
อ๋อ
เออ กว้างไปนั่นแหละ ขึ้นมาพร้อม ดึงเออสาม สี่ ดึงไหล่
หนึ่ง
อ่ะขึ้นแบบนี้ห้าไม่ต้องดึงขึ้นสูงมาก
ดู งานกลุ่มของจริงไปเลยครูอยากทำอะไรครูทำ กิจกรรมกลุ่มของแท้ ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วสติไม่มีแล้วก็คือแบบสติแตกตัวจิ้งจกไปหมดแล้วตอนเนี้ยคือโทรศัพท์หายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปหากันว่าเราลืมโทรศัพท์ไว้ไหน โอเค Oh, my phone is back. เฮ้ยเจอจริงเหรอ พี่เล็กเล็กเหรอเฮ้ยสรุปเจอ แต่เขาบอกว่าตัวเล็ก
หนึ่งหายใจเข้าซ้ายกับส่งเข่าขวาหาศอกขวา ซ้ายจ้ะ สาม สอง ตาดึงไปแล้วก็เดี๋ยวนี้ก่อนจ้ะ ขึ้นสูง สิวขึ้นสูงเออสาม สอง แต่ทีเนี้ย แต่ละคนอ่ะนะอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะสปริงไม่เป็นสปริงแค่สปริงไม่เหนื่อย
นี่เก่งอ่ะเราเริ่มเก่งอ่ะ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ม้วนก้นลงแปดไม่ต้องก้นมันก้นมันเชิดอ่ะอ่ะนั่งลงก้นเออแบบเออเก้าม้วนก้นลง เอ๊บ นั่นแหละสิบเดินไปเดินไป
ขาต้องไปข้างหน้ากว่านี้เหรอ
เออนั่นแหละ
โอ้ย
สิบสี่ อัพ
โอ้
โอเคเยี่ยมสิบห้า มิจฉาชีพซะด้วย
เออ ข้อมูลตรงเป๊ะบอกว่าโทร
ลง แล้วดีดดีดตัวไปด้านหน้าหนึ่งอัพ อึ๊บ นั่นแหละสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้าเอ๊บ
ทำไมค่านี้มันดีเนี่ย เออเนี่ย
หนึ่ง สอง
ลูกอิชิคาวะ
ห้าไม่
หล่อมากครู
หกเท่ากับทีมเปล่า คู่สุดท้ายคู่สุดท้ายกระดกปลายเท้าครับเฟกเฟกปลายเท้าไว้ตลอดหนึ่งสองสาม หนึ่ง เออสอง สาม
แต่จริงๆจกเล็กเราไม่เท่ากัน
สี่ ห้า หกกระดกปลายเท้า เจ็ดกระดกไว้กระดกไว้สิบสี่ โอเคเยี่ยมสิบห้าเปิดปลายเท้า ย่อลงให้สุดพับตัว
พับตัวอย่างเงี้ยเหรอ
นั่งนั่งนั่งลงด้วยเปิดเข่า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 พับตัวเออหนึ่ง
เอาแล้วบอก แล้วบอกให้พับ
เปิดเข่าเอาด้านข้างเปิดปลายเท้าอัพหนึ่งสองสาม เออ
แล้วมันไม่ใช่ซูโม่
สอง sumo deadlift ครับผม สามปึ๊บ สี่
ออกขึ้นยาว เอียง หนึ่งเข้าตัวออกเอวซ้ายยืดสีหน้าด้านขวานับซ้าย นับซ้ายนับซ้าย active ขาขวาเทรนหน้าท้อง ฉันเชื่อดี โค้งแตะเฉยๆแล้วพอ อ่า มองใช่แค่มองไปที่กล้องมองไปที่กล้องขย่งเท้าซ้าย
เย้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่หลังร้อนนะ ห้า หกของพี่รักทำไม่ได้เหรอ
ทำอะไร
เจ็ดพูดอย่างนี้ไม่ได้เหรอ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ปึ๊บโอเคยับสิบห้า สอง เลือกเอาครับสาม สี่ ห้าเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ สิบห้า หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสามสิบสี่ สิบห้า หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เฮ้ย
สี่
เอาละ
เอออัพไป ห้า
รีวิวสำหรับการออกกำลังกายวันนี้ก็ถือว่าวันนี้เทรนเนอร์ค่อนข้างปรานีออกกำลังกายไม่รู้สึกเหนื่อยมากปกติบางทีมันจะเหนื่อยมากอันนี้ก็จะแบบว่า alert เป็นพิเศษเพราะว่ากินกาแฟก่อนมาออกกำลังกายค่อนข้างเยอะแบบโซะเข้ามาเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะ ไป เดินกันต่อนะคะแล้วก็พอเดินเสร็จเราก็จะไปโยคะกันต่อค่ะไปเดินกัน
ละ เขาไม่อยากเราเราเริ่มตรงไปให้สุดแล้วผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายแผ่นหลังผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะ ขยับขาซ้ายขวาได้นะคะค่อยๆยืดออกซ้ายขาค่ะยกศอกกลางแขนหายใจเข้าค่ะ หย่อนเข่าขวาเปิดเข่าค่ะเปิดสะโพกนับห้าค่ะ สี่ สาม สองเพื่อนรอนะรออ้อคนเดียวเนี่ย หายใจออกศอกซ้ายไปใต้แขนขวาวางหัวไหล่ เก็บคางดีๆนะคะระวังต้นคอดึงขวาขึ้น สี่ดันเข้ามา สาม สองในรอบที่สองค่ะ หายใจเข้ายกขึ้นมาค่ะสาม หายใจออกหย่อนลง หายใจเข้ายกขึ้นมาค่ะสี่ หายใจออกหย่อนลงอีกรอบหนึ่งยกสะโพกขึ้นมาโอ้โหมันมันลงขึ้นมา
Vlog ออกกำลัง เจ็ด วันเป็นเพื่อนคนไข้เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบตรงไหนอยากให้รักทำอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้และอยากฝากถึงทุกคนที่เป็นสิวที่อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจทั้งผิวแล้วก็หุ่นของตัวเอง จะบอกว่า vlog นี้เราตั้งใจเลือกเวลาที่งานรักหนักที่สุด ประจำเดือนก็มาสิวก็ตุ้มระเบิดลงหุ่นก็ไม่ได้เข้าที่เพราะบวมฮอร์โมนอยู่และอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเราทุกคนมีวันที่ไม่ perfect เสมอ และเราก็ไม่สามารถที่จะ perfect ผิวใสหุ่นเป๊ะได้ตลอดเวลาได้เหมือนกัน มันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราจะมีทั้งวันที่ดีและไม่ดีผสมผสมกันไป ถึงสังขารของเราจะไม่แน่นอน เราเลือกที่จะ enjoy กับชีวิตตลอดเวลาได้นะคะ ค่อยๆดูแลผิวดูแลตัวเองกันไปบอกเลยวินัยในการรักตัวเองไม่เคยทำร้ายใคร จะเป็นช่วงร่างพังๆ แต่ถ้าใจเราไม่พัง เราโฟกัสกับการดูแลตัวเองในทุกๆจุด ใจในแบบที่เราเป็น ต่อให้มีแค่ เจ็ด วันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ vlog นี้ของเราเป็นตัวแทนของความไม่ perfect ที่ยัง happy ได้นะคะ และขอบีบมือทุกๆคน และก็ยังเชื่อว่าถ้าเรายังโฟกัสในการรักตัวเอง จะเรื่องผิวเรื่องสิวเรื่องหุ่น มันมีวันที่ดีได้แน่นอนค่ะอย่างที่ทุกคนก็เห็น เจ็ด วันนี้ที่เรามาซ่อมร่างตัวเอง ถึงสุดท้ายมันจะไม่ได้ perfect แต่มันก็ดีขึ้นในทุกๆวัน ตอนนี้ใครที่กำลังท้ออยู่ แล้วก็ขอให้คลิปนี้ของรักเป็นเหมือนเพื่อนของทุกคนในการรักตัวเองนะคะ มาเริ่มทำเจ็ดวันแรกของทุกคนให้ดีขึ้นไปด้วยกันค่ะ
ว่าเจอจิ้งจกแล้วแต่ว่าเท่าที่คุยกับเขาคือเขาบอกว่ามันเป็นแบบตัวเล็กๆอะแต่ว่าตอนที่รักเห็นนะรักว่าตัวมันใหญ่กว่านั้นเยอะเลยอะเรารู้สึกว่ามันตัวประมาณแบบ นิ้วนิ้วกลางรักได้อะความยาวมันนะแล้วก็ตัวอ้วนๆใหญ่